ไปชะอำไม่รู้ว่าจะกินร้านอะไร search Google ร้านป้าหยัน สี่จุดเจ็ด ดาวเลยค่ะ
มีแต่คนบอกว่าทางเข้าแคบ มาดูกันครับว่าทางเข้าแคบจริงหรือเปล่าครับ
ถึงแล้วค่ะ มีที่จอดรถเยอะทางด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะ
เข้าไปร้านสวยมากเลยครับ
ร้านน่ารักเนาะ
มีเมนูหลายอย่างเลยครับ
ข้อสำคัญของร้านนี้เลยนะคะ ร้านนี้ได้การแนะนำจากป้าหยุ่นค่ะ ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยเลยนะคะร้านนี้ อาหารมาแล้ว อันนี้คือน้ำพริกกุ้งสดค่ะ หอมมากเลยค่ะ มีครกจิ๋วด้วยค่ะ ซุปเยื่อไผ่ น้องชอบกินมากเลยค่ะ น้องไม่แบ่งใครเลยค่ะ
ขอครกเล็กหน่อย
มันเป็นน้ำพริกนะจะกินเหรอ
เมนูที่ผมชอบมาก ที่ผมเคยเคยกินมาก่อน คือซุปเยื่อไข่ไข่ไข่ Yummy.
เมนูโปรดของหนูก็คือ กุ้งผัดพริกเกลือ หนูสั่งทุกร้านที่มีกุ้งผัดพริกเกลือเลยค่ะ
ผมเป็นเด็กที่ชอบกินปลาที่สุดเลยครับ ผมรักปลาแล้วผมกินหางปลาตลอดเลยครับ ส่วนหางส่วนตัวส่วนหัวมันอร่อยที่สุดเลยครับ อร่อยทุกส่วนจนผมกินเกลี้ยงจานเลยครับ เดี๋ยวหนูก็กินหางปลาอยู่แล้วอะ
อ๋อปกติหนูก็กินอยู่แล้วใช่ไหม
กินข้างในกลาง
อยู่ที่ท้อง
พี่เจอแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ ผมหาห้องน้ำไม่เจอครับ
เชิญค่ะ ทางนี้ค่ะ ห้องน้ำอยู่ไหนอะแม่กับน้องหาห้องน้ำไม่เจอ
เข้าไปแล้วสะอาดมากนะมา
รอไปดูห้องน้ำกันไหม กันเจ๊พาไปห้องน้ำหน่อยค่ะ
เย็นด้วย
คนที่ใช้รถเข็นสามารถมาได้เพราะว่ามีห้องน้ำสำหรับคนที่ใช้รถเข็นแล้วก็มีทางลาดให้ลงและขึ้นด้วยค่ะ
บายบายครับ